ANO Alert ไปเที่ยวสิงคโปร์กัน ก่อนอื่นนะคะ เนะขอมาบอกว่าพวกเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ มันเหมือนจะง่าย แต่ว่าเนรู้สึกว่ามันไม่ง่าย แล้วเนต้องการคนที่จะมาบอก checklist กับเนเหมือนแบบที่เนบอกทุกคนในตอนนี้ว่าแบบเฮ้ยมึงทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 มันไม่ยากเลยเดี๋ยวกูกุมมือทำไปกับมึง เพราะฉะนั้นวันนี้เนขอเป็นเพื่อนคนนั้นของทุกๆคนค่ะพาสปอร์ตวัคซีนพาสปอร์ตจองตั๋วแบบ VTL lane มันคือ vaccinated lane นะคะ เสร็จแล้วก็สมัคร VTP ของสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็สมัครสิงคโปร์ Arrival Card นะคะ ทุกอย่างถ้าบางทีเราลองทำนู่นทำนี่แล้วแล้วแบบเฮ้ยมันยังกด submit ไม่ไป คือบางทีมันต้องทำแค่ 3 วันก่อนบินอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ และแน่นอนก็ต้องอย่าลืม PCR ก่อนขึ้นเครื่อง within 2 day ก็คือ 2 วันนะคะ ตอนที่เนไปนะกฎเขาเปลี่ยนเป็นลงเครื่องเราก็ไม่ต้อง quarantine อะไรแล้วนะคะ เนสามารถไปที่โรงแรมได้เลย แต่ก่อนเข้าโรงแรมเนต้องแวะ local clinic นะคะ เพื่อเช็คเหมือน ATK บ้านเราอย่างเงี้ย แต่มันมีคนทำให้เราก็แบบกลับไปโรงแรมกลับไปห้องรอผลก่อนแล้วค่อยเดินออกมาได้ แต่ตอนนี้นะคะเนถามเพื่อนเนที่เขาไปกันนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปที่ local clinic แล้วเช็คเอง self monitor ได้เลยนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าที่เนไปทริปนี้เนี่ยเพราะว่าแม่ออนเนี่ยค่อนข้าง freak out ก่อนที่เนจะแต่งงานนะคะ เนก็เลยอยาก spend time ใช้เวลากับแม่ออน ส่วนที่ต่างๆที่ไปก็แบบสนุกมากไปดูกัน คุณออนมาเปิด airport เนาะ โล่งมาก my god ไม่เคยเจอสุวรรณภูมิเป็นแบบเนี้ยได้ไปเที่ยวครั้งแรกในรอบ 2 ปีรู้สึกไงคะคุณออน
3 ปีค่ะ รู้สึกกลัว ใจสั่นกลัวติดโควิด
<laughs> ขอให้พวกเราไม่เป็นอะไร ตอนนี้เนกับแม่รู้สึกปลอดภัยมากเรากลัว
ไม่มีอะไรเข้าไปข้างในเลยค่ะ เหม็นปากตัวเอง
เราจะไปเที่ยวสิงคโปร์กันนะ เนกับแม่พักที่มารีนาเบย์แซนค่ะสำหรับเนนะเนคิดว่าโรงแรมเนี่ยค่อนข้างสวยแต่ไม่ต้องพักหลายคืนเหมือนเนแบบนี้นะ เพราะว่าเนว่าคนมันเยอะมากพอกับราคานะ แอบสูงมากเกินไปนิดนึง ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะ จริงๆ ขอไม่แนะนำนะคะ Holiday begin ทีนี้มากินข้าวเย็นนะคะ Hi โตชนค่ะ
อร่อยยำยำยำม
อร่อยยำยำยำนี่แปลว่า
ี ยำมียำมี
โอโยเย
เย่เย่เย่
และตอนนี้เราอยู่ที่ลาโวนะคะ ไม่มีอะไรสนุกเลยแต่ทุกคนทำให้สนุกไปอย่างนั้นเอง ตอนนี้ทุกๆผับที่สิงคโปร์ปิด4 ทุ่มครึ่ง and every table ต้องเป็น
4 ทุ่มครึ่ง
5 คน
5 คน
และถ้าเกินกว่านั้นทำยังไงอะ
ก็ไม่เข้า โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
เน็ตไอดอลออน
มาถ่ายถึงสิงคโปร์นะคะ อยู่ที่ไหนก็ถ่ายค่ะคนนี้ค่ะคนนี้กำลังจะเดินไปตรงนี้ค่ะ มาแล้วมาแล้วตามมา
ตลกอ่ะ เขามีกฎเยอะมากยิ่งในช่วงโควิดนะคะ จะลงอ่างทีหรือว่าจะไปว่ายน้ำทีเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นรอบๆรอบละ1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะและการลงอ่างจากุซี่เนี่ยเขาก็ให้เวลาแค่15นาทีนะคะ
จากุซี่
ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นกฎเป็นเกณฑ์มาก
เออสวย
คุณออนทำอะไรออกกำลังกายตอนเที่ยงคืนเหรอ
<laughs> คุณออนออกกำลังกายค่ะ
โอ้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  ทำไมมันแอนอย่างนั้นอ่ะแม่มัมมี่
เฮ้ยปวดขาเลยนะ อันนี้ได้ผลนะเนี่ย
แม่ทำแค่แบบ3ทีเองอะแม่ปวดขาแล้วเหรอ คุณออนกินอาหารเช้าคนเดียวทั้งหมด
อร่อยมาก
และนางชอบอาหารฝรั่งที่สุดทำไมอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าผักโขมใส่นมอร่อยมากๆ
ผักขม อร่อยอ่ะ
และมีประโยชน์ อันนี้จะหน่อยนะไหม
<laughs>
อร่อยมากมีประโยชน์ เห็นไหมมะเขือเทศนิดนึงไหม
อ่ะโอเคโอเคอะไรวะเนี่ย
เทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
อาหารเช้าที่มารีน่าอร่อยมาก
ว่าไปแล้ว อร่อยมากทานอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆลงมา
แปรงฟัน วันนี้มาเยี่ยมค่ายมวยอิเมนันที่สิงคโปร์นะคะ ของน้องชายสุดที่ love สเปนเซอร์สเปนเซอร์ยังไม่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น IG ตรงนี้
ยังไม่ให้มีแฟนแต่เดี๋ยวจะเลือกให้เอง
ว้าว
Thank you.
น้องสเปนเซอร์เนี่ยได้ขอลิขสิทธิ์ของทางค่ายมวยเนที่ไทยนะคะ ไปเปิดที่สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครไปเที่ยวสิงคโปร์อย่าลืมแวะไปซ้อมกันได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสาขาค่ะ ทุกๆอย่างนะคะ การตกแต่งเขาพยายามจะเอาความเป็นไทย เหมือนที่ค่ายมวยที่เมืองไทยเนทำเลยไปเปิดที่สิงคโปร์นะคะ
เย้ยิ้ม
ไป Universal ต่อค่ะ
ค่ะ
Universal ที่เงียบมากๆ Thank you เย้
แม่ครับ
แม่ครับ Let's go you ready
Yes.
เครื่องเล่นแรกค่ะ มาดากัสการ์ เดี๋ยวจะพาแม่เล่นเหาะเลย
ไม่เหาะค่ะ อันนี้ไม่เหาะเพราะแม่เห็นคนแก่ไปเยอะเรนเซอร์สนุกไหม สนุกครับ เออ
Right.
เออ
Hello? Anybody? Hey, it's me! It's me, Alex!
บายบาย
Oh no!
ปราสาทเชรคหนึ่งสอง เย้ เอาจริงๆได้มาเที่ยวกับแม่ออนอีกครั้งสนุกมากเลย งั้นขอแอบบอกรักแม่ในคลิปนี้นะคะ ว่าถึงแม้ว่าจะแต่งงานแล้วนะ ยังไงก็จะพาแม่ไปเที่ยวตลอดไปเลย ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ
ดูคุณออน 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 Mom having so much fun ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะคะสองอันนี้ สีแดงกับสีเงิน
เนว่าเนค่อนข้างโชคดีนะคะ ที่มีคุณแม่เนี่ยที่ไปกับเพื่อนเนได้ทุกที่จริงๆและทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าเนจะไปอยู่ดึกมากแค่ไหนอย่างเงี้ยแม่ก็สนุกได้ถึงแม้ว่าคุณแม่ออนเนี่ยไม่ดื่มเลยนะคะ แต่มาม่าเนี่ยก็จะไปนั่งด้วยเสมอเลย
Bye
ดินเนอร์ค่ะมามี
วันที่สองสองชุดค่ะ
วันนี้เนจะไปเจอเพื่อนๆเก่านะคะ เพื่อนกลุ่มเมลเบิร์นที่เป็นคนสิงคโปร์ทั้งหมด ส่วนแม่ออนค่ะจะไปดินเนอร์กับสเปนเซอร์นะคะ
เออ
เป็นโอมากาเสะถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าสเปนเซอร์คือใครสเปนเซอร์คือเหมือนน้องบุญธรรมของเนนะคะเป็นคนสิงคโปร์ที่มาซ้อมมวยที่ค่ายเนตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ลูก เป็นลูกบุญธรรมของแม่ เป็นลูกบุญธรรมแม่ สั้นๆ
ๆแต่ได้ใจความไปละ
ค่ะ
คือเพื่อนๆเนที่เมลเบิร์นนะคะ แต่เป็นคนสิงคโปร์ทั้งหมดเลย If you can say something about me quick one, what you gonna say now?
Gas gas.
This brain freeze. G.
Superstar. You look like a paddle pop. Very rare.
Hi.
My boyfriend's ex.
Oh my god, that's a good one. This is how your party with your ex group. วันนี้นะคะวันที่ 3 เราจะมา ไอศครีม museum ค่ะ And it's me too. ถึงแล้ว ตอนนี้ถ้ากระดาษแรกเราจะต้องเลือกไอศครีม name ของตัวเอง แม่เป็นอโนะมามาดีกว่า
ฮัลโหลหมามา
What is your ice cream name, babe?
Just my name.
Oh, what flavor is it? ห้องแรกนะคะ Yay! Cheers! Yay! ห้องต่อไปนะคะ What are you grateful for? I'm grateful for us. ตอนนี้ทุกคนมีความพยายามกับการถ่ายรูปกับไอศครีมอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแซมมี่หรือมามี Not bad มามี เก่งอ่ะ แซมมี่นะคะเป็นเพื่อนรักมากๆเลยค่ะ เรารู้จักกันตั้งแต่อายุประมาณ 19 นะคะ เจอกันที่เมลเบิร์น วันนี้ก็ได้กลับมา reunion กับแซมมี่อีกครั้งนะคะ ดีใจมากๆ Mom be careful Oh my god Hello แซมมี่บอกว่าเนน่าจะเป็นแบบแม่ออนนะคะ ตอนที่เนมีอายุ ห้องนี้ห้องสุดท้าย Mommy Mommy and me three Enjoy
Enjoy
เดี๋ยวใช่รอสับตกยุ่งแล้ว
Enjoy
Hi Mommy ลง
ตรงนี้จะลึกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ลึกหรอก โอ้โห คุณออนชิลเหรอ
happy มากๆนะคะ ขอบคุณมากนะลูก ที่พาแม่มาสมใจ
ดึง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 อันนี้คือ sunset ของ Marina Bay Sands นะคะ แปลกมากเลย sunset ของที่นี่ก็คือประมาณทุ่มครึ่ง You already of Anomas in Singapore ตอนนี้ก็เราจะเดินผ่านน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกที่เขาสร้างขึ้นมาเองเช่นกัน
มานี่
คุณออนชอบไหมคะเดินเล่นได้ย่อยคุณแต่งตัวเข้ากับสถานที่เลยนะคะ
ชอบค่ะ สีเขียวเลยค่ะ
นี่นะคะพามาทะเลทาจองบีเหรอ ทาจองบีครับ
แล้วก็เย
ลูกสาวแบบ
้
เฮ้ย คนที่นี่เขาปล่อยลูกคลานกันเลยนะคะ Nice baby everywhere and the dog as well. This is random. น่ารักอ่ะ สิงคโปร์วันสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้ขึ้นเครื่องตอนประมาณ 5 โมงนะคะ ก็ยังมีเวลาอีกเล็กน้อย วันนี้ตื่นมาปุ๊บก็พาหมามีมากินบักกุเต๋เนกับแม่ชอบกินบักกุเต๋ที่เป็นแบบ herbal มากกว่าที่เป็นแบบใสๆนะคะ วันนี้เราก็เลยอยู่แบบที่ local มากๆเลย ชื่อว่าลีองคีอยู่แถวเกลัง
ร้านนี้อร่อยมาก
อันนี้เป็นบักกุเต๋แบบแห้งนะคะ เขาบอกว่าแบบฮิตมากว้าวของโปรดแบบสุดๆเลยอะ โอ้โห อร่อยไม่ต้องปรุงจริง
แม่
สุดยอดอะแวะมากินกันได้ ถ้าเกิดเรามาเช้าคือแบบมีคิวแล้วอะดีที่เนกับแม่มาเป็นคนแรกเกลี้ยง
ร้าน
เกลี้ยง เกลี้ยง ตอนนี้นะคะเนกับแม่ตกเครื่อง เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้อง PCR อีกครั้งก่อนขึ้นเครื่อง แล้วนี่ก็ต้องมาโรงพยาบาลของสิงคโปร์ที่ชื่อว่า Raffles นะคะ ตอนนี้เราเลย book ที่เป็น Express ผลตรวจ PCR ที่เร็วที่สุด 6-8 ชั่วโมง แล้วคือแบบคิวเยอะมาก แล้วคือค่าตรวจแบบแพงนิดนึงนะคะ คนละ 175 ดอล แล้วก็ต้องไปจองโรงแรมอีก คิดถึงเมืองไทยแล้ว วันนี้เป็นวันที่จะต้องบินกลับจริง ๆ แล้ว ซึ่งผลออกมาเนี่ยกับแม่ก็ผ่านนะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือที่เมืองไทยอะ Thailand Pass ของเนยเขียนไปว่าเนจะถึงตั้งแต่เมื่อวาน แล้วมันเป็นวันนี้อะพอจะไปอัปเดต Thailand Pass มันไม่มีวันนี้ให้เลือกนึกออกใช่ปะมันเร็วไปอะคือสำหรับเขาไม่ได้คือเดี๋ยวเนก็ต้องไปเสี่ยงเหมือนกันที่เมืองไทยว่าตม.จะให้เข้าหรือเปล่า Thailand Pass แล้วผ่านตม.แล้วค่ะ ตกใจแทบแย่ และการ quarantine ที่เมืองไทยก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือเราจองโรงแรมจาก Thailand Pass และพอออกมาปุ๊บ ก็จะมีรถของโรงแรมต่างๆนะคะ มารอรับเลย แล้วเขาก็จะ drive to ไป test PCR swab นะคะ แล้วก็กลับมาส่งที่โรงแรม รอจนกว่าผลจะออก และเราก็ออกจากโรงแรมได้ค่ะ ถึงแล้ว ผลน่าจะออกพรุ่งนี้ประมาณ 7-8 โมงค่ะ ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ บายบายแม่จะไปไหนอะ
ลองทาแป้งดูตั้งแต่เช้าแม่ทาแป้งแป้งติดหน้าดีมากเลยเฮ้ยเนะแม่ลืมบอกหนู
ทำไมอะ อะไร
หนูซื้ออันนี้มาให้แม่หน่อยนะใกล้จะหมดแล้ว
จริง เดี๋ยวแม่ทำอะไรอยู่สังเกตครีมแม่นะคะแม่จะมีการเขียนไว้ว่านอน
ครีมแม่ นอนตา
หรือตื่นอ่ะนอนอีกนอนอีก
อันนี้นอนสลับกันนะแต่ตั้งแต่แม่มีอันนี้
แล้วคุณจะให้ซื้ออะไรอ๋อหนูจำได้อันนี้อินนาครีม Dark Spot Serum เธอชอบหรอ
ชอบมากเพราะว่าทาแป้งก็ติดแล้วก็ไปสิงคโปร์หนูพาแม่ไปว่ายน้ำตากแดดหน้าแม่ก็ไม่เป็นอะไรสังเกตกะแม่ที่วงดำๆเยอะๆตอนนี้มันจางไหม
เออมันเล็กเว้ยมองเล็กลงจริง
ไม่เล็กแม่ไม่รู้แม่รู้ว่ามันจางแล้วก็ทาแป้งติดหน้า
ตอนแรกแบบแม่บอกว่าแม่ไม่กล้าใช้อะจำได้ปะ
ใช่ครีมฝ้าแม่เคยผิดพลาดมาครั้งหนึ่งแล้วแม่ไปซื้อโนเนมานะเมื่อก่อนตอนสาวๆนะแม่เอามาทาฝ้าก็ไม่หายหน้าแดงแดงมากๆพอความแดงหายฝ้าชัดขึ้นแม่ก็เลยกลัวยาแก้ฝ้า
เออ จริง เอาจริงเนจะบอกความลับให้คืออันนี้นะคะเนได้มาจากหมอกุ้งนะคะคืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเนเป็นลูกรักหมอกุ้งพอเขาทำอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาลูกเห็นว่าเขามีพี่ป๊อกปิยธิดาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วคือ
อืม เออหน้าเหมือนหนูเลย
ใช่ คือเนอะรู้สึกว่าเนอะคล้ายพี่ป๊อกมันน่ารัก อันนี้คือบอกแบบอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสปอนนะแต่ว่าถ้าแม่ชอบหนูก็ดีใจตอนนั้นเนทปรึกษาพี่หมอกุ้งว่าแบบเดี๋ยวเนทอาจจะพาคุณแม่ไปทำหน้าทำอะไรดีหรือแม้กระทั่งตัวเนทเองอะเนทจะไปแบบจี้กระดีไหมมันทำให้หน้าบางจริงไหมเขาบอกว่าอีพวกฝ้าพวกกระเนี่ยเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราแล้วด้วยอายุที่มากขึ้นนะคะมันไม่มีวันหายมันแค่ยับยั้งได้แต่ตัวเนี้ยที่เนซื้อมาให้หม่ามีลองอะเพราะว่าเขาอะมีวิวัฒนาการเขาผลิตมาจากฝรั่งเศสเลยหนูถึงกล้าเอามาให้แม่ลองแล้วแม่ก็ด่าหนูนานมากหนูไม่รู้นะเนี่ยว่าแม่ชอบ
อืม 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 โอ้โห ไม่จะบอกให้ตอนแรกอะแม่ทำยังไงรู้ไหมแม่กลัวคำว่าแก้ฝ้าแม่เอามาทาท้องแขนแม่เนี่ยเอ๊ะทาแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรมันก็ไม่ระคายเคืองเลยก็เลยเอามาใส่คอพอใส่คอเสร็จแล้วลามมาถึงหน้าเลย
อ๋อ เออ ไอตัวเนี้ยมันมีวิวัฒนาคำที่ชื่อว่า IDKK1 ช่างมันแต่รู้ไว้ว่าแม่สังเกตป้าแม่ยกฝ่ามือขึ้นมาดิเห็นปะฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นส่วนที่ขาวที่สุดไม่ว่าคุณจะผิวสีอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่หมอเขามาป้ายยาเนะโดยการบอกว่าเขามีวิวัฒนากรรม
อืม อืม เออ ใช่
IDKK1 อะซึ่งเป็นสารสกัดจากโปรตีนที่มันมีตามฝ่ามือฝ่าเท้าอยู่แล้วแล้วเขาบอกว่าลองคิดสิถ้าเรามีโปรตีนเนี้ยบนผิวหน้าเราอะมันจะดีแค่ไหนเขาว่าไปลองคิดค้นที่ฝรั่งเศสมาจนสกัดสารตัวเนี้ยออกมาได้ก็เลยเหมือนเอามาทาหน้าแล้วทำให้แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็กำจัดพวกกระพวกฝ้าแบบครบวงจรค่ะ
อืม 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 ใช่ไหม อืม โอ้ยแต่แม่รักมากจะทดลองให้อุ๊ยออกเยอะไปเสียดาย
เออเนี่ย
เห็นไหมเท่าเมล็ดข้าวสารนะคะแล้วก็ทาอย่างนี้นะ
เออ
แล้วก็ซึมเนี่ยซึมเห็นไหมซึมกลิ่นธรรมชาติ
เออว่ะกลิ่นธรรมชาติจริงๆเนาะ
คือธรรมชาติไม่มีกลิ่นเลยไม่มีระคายดูสิแล้วมันซึมแล้วนี่ซึมแล้วลองจับดูสิ
อืมค่ะดูตัวครีมด้วยได้ปะ
ได้เลยลูกนี่ไงตัวครีมนะแม่ฝ่าจะทำได้ <laughs> ก็หมุนกันแทบตายนะตึกนะเท่านั้นเนี่ยเท่านี้นี่เยอะไปนะลูกนี่เยอะไปนะเสียดายใส่คอเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ย โอเคไหนๆนะคะอุตส่าห์พูดให้หมอกุ้งขนาดนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากลองใช้นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็หรือว่าอยากให้เนกับแม่ออนไปทำอะไรไปเที่ยวไหนนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะแล้วเนจะเลือกผู้โชคดี5คนนะคะจะส่งเซตนี้ทั้งเซรั่มทั้งครีมไปให้ลองนะคะอินนาเคลียแม่ไปเที่ยวสิงคโปร์กับหนูมีความสุขปะ
สุขมากสนุกมากอยากไปอีกค่ะอาหารก็อร่อยนะคะขอบใจมากนะลูก
ประเทศต่อไปอยากไปไหนอีก
ต่อไปใช่ไหม
ญี่ปุ่น เกาหลี เมกา
ไปเรื่อยๆ